เด็กๆเคยสงสัยไหมว่า หลายสิ่งรอบตัวสร้างขึ้นมาได้อย่างไร เราจะไปหาคำตอบจากที่ไหนกันดีล่ะ นี่เลย หนังสือ pop up สุดเจ๋งสำหรับเด็กขี้สงสัย อยากรู้สิ่งเหล่านี้สร้างได้อย่างไร อาคารบ้านเรือนสร้างขึ้นมาอย่างไรนะ มนุษย์ยุคหินอาศัยอยู่ในบ้านแบบเราหรือเปล่า สงสัยสงสัย มนุษย์เราใช้อะไรสร้างบ้านเรือนกันบ้าง แล้วกว่าจะสร้างบ้านหลังหนึ่งได้สำเร็จต้องทำอย่างไรบ้าง นั่นสิ โอ้โห มีหลายขั้นตอนเลย แล้วก็ต้องใช้คนหลายคนด้วย น่าตื่นเต้นจริงๆ แล้วไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ในบ้านมาจากไหนนะ มาดูกันว่าไฟฟ้าผลิตมาจากอะไรได้บ้าง และผลิตอย่างไร นอกจากบ้านและไฟฟ้าแล้ว ยังมีเรื่องราวของสิ่งอื่นๆอีก ทั้งรถยนต์ที่เราเห็นและใช้กันอยู่ทุกวัน หรืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ทำให้ชีวิตเราง่ายและสะดวกสบายอย่างทุกวันนี้ ขั้นตอนการสร้างเกมคอมพิวเตอร์ที่เด็กๆชอบเล่นก็น่าสนใจนะ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เงินที่เราใช้จ่ายซื้อสิ่งของต่างๆ รวมถึงซื้อหนังสือสนุกๆเล่มนี้มาจากที่ไหนกันน่ะ น่าสงสัย น่าสงสัย ขอให้เด็กๆสนุกกับการค้นหาคำตอบที่สงสัย และเปิดหาความรู้ในหนังสือเล่มเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ตลอดทั้งเล่มกันนะ